สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINERANGERS ทุกคนกันด้วยนะครับ โอเคคลิปวิดีโอนี้ก็มาพูดถึงน่าจะเรื่อง การเก็บตั๋วกันนะครับโอเคก็ สิ้นเดือนแล้วนะก็จะสิ้นเดือนแล้ว collabo Attack on Titan ก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับโอเค การดองตั๋วของผม ก็ใช้ step นี้นะครับพอเปิดได้ตัว Ranger แล้วก็เก็บยาวๆเลยนะครับโอเคเดือนหน้าอาจจะไม่ใช่เดือน collabo นะครับก็อาจจะเป็นรอบปกติ แสงมืดเก่าอาจจะมานะครับโอเคเราก็จะดองไว้เดือนหน้าแล้วก็เดือนถัดไป จะเป็นเดือนกุมภานะครับที่เป็นเดือน collabo นะโอเคก็ collabo มาเดือนเว้นเดือนนะครับโอเค ถ้าดองแต่ละเดือนไว้โอเคต่ำๆตอนนี้นะครับผมเปิดได้เอเลนตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะครับโอเค เดี๋ยวโอเคตอนนี้ผมมี138ใบนะสำหรับ ตั๋วกาชานะครับซึ่ง ก็ผมมองว่าตั๋วกาชาสำหรับสายฟรีนี่ผม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากนะถ้าสมมุติเรา ดองตั๋วไว้เยอะๆเยอะๆนะครับพอดีเรามาเปิด Ranger เนี่ย เราก็ดูรอบนะครับดูจังหวะดูอะไร ถ้าใช้ตั๋วกาชาเปิดแล้วได้ ก็จะ save ruby เราไว้ได้มากนะครับซึ่งมันเป็นข้อดีมากเลยนะสำหรับใครที่ดองตั๋วไว้เยอะๆนะครับโอเคอย่างเช่นอันนี้ผมอาจจะยกตัวอย่างอย่างเช่นนายศิลปะอย่างนี้พี่เก เห็นดองตั๋วไว้เยอะๆเยอะๆนะครับโอเคอันนี้ก็อาจจะเก็บสำรองไว้พอ ดูรอบๆไหนน่าจะสนใจก็เอาเก็บมาเปิดเอามาเปิดก็ประมาณนั้นนะครับโอเคสำหรับสายฟรีผมมองว่าก็ตั๋วเป็นสิ่งที่สำคัญมากโอเคการเริ่มเก็บตั๋วก็ ในช่วงปีใหม่นี้ก็ถ้าใครเก็บแล้วเก็บได้เท่าไหร่แล้วนะประมาณนั้นเพราะ ผมได้ประมาณ เอเลนช่วงต้นเดือนไงเพราะว่าเราก็เก็บจาก stage วิ่งอีกไง stage วิ่งอีกก็มาช่วงแจกของคริสต์มาสนั่นนู่นนี่อีกนะครับมันเลยทำให้ทวีคูณไป100ได้แบบรวดเร็วนะโอเค แต่สำหรับ ID อื่นๆของผมมันก็ยังไม่100ตั๋วนะเพราะว่า บาง ID เปิดได้บ้างแล้วก็เปิดไม่ได้แต่มันเปิดได้แต่เปิดได้ช่วงกลางๆเดือนอย่างนี้ก็อาจจะทำให้การเก็บตั๋วแบบล่าช้าไปนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดือนหน้า ยังไม่ใช่รอบ collabo นะก็ยังมีเวลาเก็บตั๋วไว้อีกเหมือนเดิมนะครับโอเคประมาณนั้นนะสำหรับสายฟรีใครเก็บได้เท่าไหร่แล้วก็มาขิงกันได้นะโอเค ผมก็ขึ้น100แล้วโอเค คลิปวิดีโอนี้ก็มาพูดสาธยายกับสายฟรีกันดีกว่านะครับโอเคสายฟรีก็การวางแผนเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะเพราะว่าในการปั้น Ranger แต่ละตัวที่ให้เก่งแล้วก็รอบ Ranger collabo ที่แบบ ยังไงล่ะมันเก่งแบบ มันโกงอะไรอย่างเงี้ยอย่างรอบเอมิเลีย ID นี้ก็ไม่ได้นะเนื่องจากตัวไม่พอนี่ก็เป็นปัญหาอีกหนึ่งอย่างนะครับเพราะว่า ในบางเดือนผมก็ตะบะแตกไปเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าความอยากล้วนๆนะครับแต่บางคนเป็น collabo ที่แบบถามว่าเก่งไหมไม่เก่งแต่ว่าชอบ collabo นั้นๆก็เปิดไปอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า เอาความชอบมาเป็นหลักนะเพราะว่าจะได้เล่นเกมนี้กันอย่างสนุกนะเพราะถ้าเอาแบบความเก่งมากเกินไปบางที passion อาจจะหมดได้ง่ายนะแล้วส่วนมากผมก็จะใช้แบบเอาตัวชอบมาก่อนแล้วกันแต่ตัวเก่งก็ค่อยว่ากันทีหลังนะโอเคประมาณนั้นนะแต่บางตัวมันเก่งด้วยชอบด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของคุณไปแล้วก็แล้วกันนะครับโอเค ID นี้ก็9ดาว3ตัวนะครับโอเค ที่จริง ID นี้มีข้อผิดพลาดหนึ่งอย่างก็คือผมเอากบ9ดาวไปอัพให้ เจ้าบากิ แทนที่ผมจะอัพให้เจ้าบาล็อกนะเนื่องจาก ถ้าบาเอาให้บาล็อก damage ผมคิดว่ามันน่าจะเก็บกวาดได้ดีกว่าบากินะครับเพราะว่ายังไงล่ะบากิช่วงนี้ก็ไม่ค่อยโหดนะ โอเคเดี๋ยวเราไปตี PVP กันดีกว่านะครับ ช่วงนี้ก็ PVP ต้นเดือนไม่ใช่ต้นสัปดาห์ก็ยังจะอันตรายอยู่นะโอเค ช่วงนี้ก็ยิ่งใกล้สิ้นปี เรื่องตรงเรื่องตัวก็แจกกันกระหน่ำอยู่นะใครที่ยับยั้งชั่งใจได้ก็เก็บใจเย็นๆนะหนุ่มนะรอเดือนหน้าใจเย็น อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ประมาณนั้นนะโอเคก็ผมพยายามจะใช้หลักนี้ ในการเล่นเกมนี้นะเพราะว่าเราต้อง เกม LINERANGERS เป็นเกมที่ต้องอดทนสูงมากเลยนะโอ้ต้องใช้แบบแรงใจเยอะนะถ้าเราตะบะแตกในรอบนั้นก็คือจบเลยนะตัวกาชาที่ทำมา โอเค ไม่ฉะนั้นก็ถ้าอยากเล่นเกมนี้ไปแบบยาวๆนะต้องใจเย็นในการเล่นนะ การเลือกปั้นตัวก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับโอเค บางรอบก็ถ้า collabo เก่งๆเราเปิดได้ ID เราก็จะแบบเติบโตไปอย่างรวดเร็วโอเค มา ช่วงนี้ก็ ยังคงจะเรื่อยๆนะ โอเคเดือนหน้าถ้าเป็นขึ้นปีใหม่ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาเกียร์ไอ้พวก เกียร์7ดาว เกี่ยวกับปีใหม่อ่ะประมาณนั้นนะ ไอ้พวกนี้จะเป็นไอ้พวกสายว่องไวนะเพราะว่าเกียร์จันทราเขาเป็นสายไหวพริบเกียร์คริสต์มาสเนี่ยก็จะเป็นสายพลังเกียร์ปีใหม่ก็น่าจะเป็นของสายว่องไวนะโอ้โห มาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเค ID นี้มีเอเลนก็เกมเล่นเองก็ง่ายขึ้นนะง่ายขึ้นมากเลยนะครับโอเคยิงเป็น9ดาวแล้วความถึกนี่โอ้โหไม่ต้องถามถึงนะหน้าป้อมเขาก็ยืนอยู่คนเดียวก็ยังได้นะ แบบนี้ทุกวันยังได้เลยหนุ่มโอ้ย โอเคไปแล้วไปแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ก็ทางตัวเกมก็แจกตั๋วกาช่าเยอะนะก็ทั้ง login บ้างทั้งกิจกรรมบ้างนะโอ้โหแจกกันเพียบนะถ้านับรวมๆแล้วก็เกือบ30เกือบ30กว่าใบนะ เนี่ยเกือบ30เลยนะถ้านับกันดีๆ โอเคกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรียบร้อยก็ชนะไปอีก1เกมแบบ easy นะสบายๆมา โอเคID คิริวผมเนี่ย จะว่าไงดีบางครั้งแบบ มักจะแพ้ไอ้พวก ทีมที่มีเลมกับเอมิเลียนะ แต่ผมก็มีบากิในการที่ยังไงล่ะ ก็มีการจัดการไอ้พวก เอมิเลียอยู่นะแต่เลมเนี่ย ทำให้บากิผมแบบโอ้โหด้อยประสิทธิภาพลงเยอะนะเพราะว่าเนื่องจาก skill ผลักเขา ก็แถมแพ้ทางธาตุกับเอมิเลียด้วยนะ โอเค แต่ว่าช่วงก่อนๆนะครับผมก็เห็นที่แบบ battle กันนะ battle 1 ต่อ 1อ่ะก็อย่างว่าแหละถ้าเอา battle 1 ต่อ 1ก็ บางคนก็ว่าบากิมันชนะนะครับแต่ว่าถ้าเล่นกันเป็นทีมอ่ะ มันก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะการเล่นเป็นทีมกับการเล่น 1-1 อ่ะมันจะเอามาเปรียบเทียบกันก็ไม่ได้นะ เพราะว่าการใช้งานถ้า ยิ่งเป็นตัวที่แบบ damage อย่างเงี้ยต้องมีตัวยืนชนให้อย่างเงี้ยโอ้โหผมบอกเลยว่า อยู่ยาวเลยครับ ก็จ่าย damage กันฟรีนะไม่ต้องมารับ damage เองนะเพราะว่าถ้าเล่น 1-1 มันก็ต้องรับ damage เองด้วยนะโอเคทีมนี้มีเอมิเลียนะแต่ไม่มีเลมผมคิดว่าก็น่าจะได้อยู่นะ เลมถ้าเป็นเลมที่แบบ max นะแล้วก็เกียร์ดีๆสักหน่อยเนี่ยโอ้บากิ ยืนแทบจะไม่ได้เอาตรงๆนะ ผลักไปผลักไปผลักไปโอ้โหบางทีก็น่ารำคาญใช้ได้เลยนะยิ่งเป็นคู่กับเอมิเลียแล้วนะเป็นการ buff เพิ่มพลังโจมตี ใน ความสามารถความสามารถ รอบของเขานะน่าจะใช่นะอันนี้ไม่ใช่ค่าแฝงนะครับค่าแฝงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้เพิ่ม buff พลังโจมตีนั่นอีกเรื่องหนึ่ง buff กลุ่มอะ ไอพวก buff กลุ่มนะครับโอเค ไปเอเลนตีป้อมแตกก็ชิวๆไปนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไร มา โอเคตาสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคทีมนี้มีบากิด้วยนะโอเค ขออัดเลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมก็คงจะอาจจะทำคลิปพูดถึงเรื่อง ID หลักเพราะว่า ID หลักผมทำอะไรที่ผิดพลาดไปบ้างอะผม ยังไงล่ะพอปั้นแล้วมาค่อยแบบนึกถึงว่าโอ้โหไม่น่าปั้นเลยแอบเสียดายกันนะ ผมก็บางครั้งก็ตัดสินใจแบบ รวดเร็วไปหน่อยนะแทนที่น่าจะคิดให้มันดีกว่านี้นะถ้าคิดดีกว่านี้ทีมอาจจะไปได้เร็วกว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า ยังเริ่มไปได้มันก็ไม่เสียหายอะไรนะ แต่ว่ามันก็เสียเวลานะ <laughs> ก็แค่นั้นเองนะ มา ไปแล้ว กระตุกจิตกระชากใจ ไป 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 โอเค เอเลนเสดิร์ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะ โอเคสำหรับสายฟรีท่านไหนๆที่ดองตั๋วกาชาไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้เท่าไหร่กันแล้วนะ แต่ที่จะไปซัดในเดือนหน้านะ ไม่ใช่เดือนหน้านี่เดือนกุมภาที่เป็น collabo แต่ก็ขอให้เป็น collabo ที่ผมชอบแล้วกันนะ <laughs> ถ้า collabo ไม่ชอบผมอาจจะเปิดสักประมาณ 50%ของตั๋วกาชาที่มีอยู่นะโอ้ก็ถ้าเป็นรอบไหนที่ชอบก็น่าจะถล่มหมดไปเลยนะโอเค ส่วนเรื่อง ruby ในเดือนนี้ ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะถล่มไปเปิดตั๋วเกียร์คริสต์มาสกันหมดนะโอเค คลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเค คลิปนี้ก็สวัสดีครับ